องค์กรที่เป็นองค์กรลีนได้ จะไม่มีแผนกลีน ณ บริษัทแห่งหนึ่ง มีการทำลีนกันอย่างเข้มข้น ด้วยการสร้างมาตรฐานให้กับพื้นที่หน้างาน โดยมีผู้เชี่ยวชาญจากทีมลีนเป็นผู้ทำการศึกษาเวลา แล้วกำหนดมาเป็นมาตรฐานการทำงานหรือ SOP แล้วให้เจ้าของพื้นที่ปฏิบัติตามมาตรฐาน คนหน้างานไม่ได้สร้างมาตรฐาน ส่วนคนที่สร้างมาตรฐานก็ไม่ได้อยู่หน้างาน ทีนี้เวลาเกิดปัญหาขึ้น คนหน้างานก็ไม่รู้ว่าเกิดปัญหาเพราะอะไร แม้กระทั่งทำการจับเวลาเพื่อที่จะ confirm cycle time ณเวลานั้นๆ ก็ยังทำไม่ได้ เลยต้องรอให้คนที่สามารถจับเวลาเป็นลงมาทำการดูที่หน้างานให้ว่าเกิดปัญหาอะไรขึ้น กว่าจะหาสาเหตุได้ปัญหาก็เกิดขึ้นมานานแล้ว แล้วกว่าจะแก้ไขปัญหาได้ ก็นานขึ้นไปอีก ปัญหาแบบนี้เลยมีให้เห็นไม่จบไม่สิ้นสักที เมื่อพูดถึง Lean ก็ให้ Lean Specialist หรือทีม Lean ไปทำ องค์กรที่เป็นองค์กร Lean ได้ เพราะไม่มีแผนก Lean ค่ะ จะดีกว่าไหม ถ้าคนที่สร้าง standard คือคนที่ทำตาม standard เอง ดังนั้นจะชวนมาดู role and responsibility หรือบทบาทหน้าที่ตามโครงสร้างขององค์กรลีนที่ควรจะเป็นกันค่ะ เริ่มจากผู้บริหารระดับ Manager ขึ้นไปทำการสร้างการผลิตแบบ Lean Production System ค่ะ ประกอบไปด้วย Continuous Flow หรือการผลิตที่มีการไหลอย่างต่อเนื่อง มีระบบ TPM หรือการบำรุงรักษาเครื่องจักรแบบทวีผล มีระบบการทำไคเซน และระบบ In-house Engineering นอกจาก Lean Production System แล้ว อีกอย่างหนึ่งก็คือสร้างการบริหารแบบ Lean Management System เพื่อพัฒนาทักษะพนักงาน และให้พนักงานสามารถปรับปรุงการทำงานได้ด้วยตัวเอง ต่อมาเป็นระดับหัวหน้างาน หัวหน้างานมีหน้าที่สร้างมาตรฐานการทำงานหรือ Standard และให้ทีมงานปฏิบัติตาม Standard ค่ะ โดยหัวหน้างานจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้ว่าการกำหนดมาตรฐานนั้นทำอย่างไร มีการสร้าง Undo Flow เมื่อเกิดปัญหา และสร้างการควบคุมด้วยสายตา หรือ Visual Control หรือ Worksite Control เพื่อให้หัวหน้างานสามารถควบคุมพื้นที่การทำงานของตัวเองได้ สำหรับหัวหน้าทีมหรือ Line Leader ทำหน้าที่ทำไคเซนค่ะ เมื่อพบปัญหา หาสาเหตุและหาแนวทางแก้ไข และทำการปรับปรุงให้เครื่องมือเครื่องจักรใช้งานได้นานขึ้น สุดท้ายคือทีมงานค่ะ Operator หรือ Staff ทำหน้าที่ปฏิบัติงานตามมาตรฐาน และเสนอไคเซน หากพบว่ามีวิธีที่ทำงานได้ดีกว่า สะดวกกว่า สบายกว่า ก็สามารถทำการเสนอไคเซนเพื่อปรับปรุงมาตรฐานการทำงานให้ดีขึ้นไปอีกได้ ทีนี้สำหรับวิศวกรทำอะไร วิศวกรทำหน้าที่แก้ไขปัญหาตามอันดงค่ะ เวลาเกิดปัญหา เช่น ถ้าเป็นปัญหาเกี่ยวกับ Quality ก็จะเป็นทีมงาน Quality หรือทีมงาน Process เข้าไปทำการ Action ปัญหานี้ ถ้าเป็นปัญหาเกี่ยวกับ Material ส่งมาไม่ทัน ก็จะเป็นทางทีม Planner หรือทางทีม Buyer เป็นต้น นอกจากนี้ทำโปรเจกต์ปรับปรุง ซึ่งเป็น Task Force Team เป็น Cross Functional Project ที่รวมเอาหลายๆแผนกมาทำโปรเจกต์ด้วยกัน เป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่ขึ้น เพื่อเป็นการ ไม่ใช่แค่แก้ไข แต่ปรับปรุงกระบวนการยกระดับให้ดีขึ้นไปอีก จากโครงสร้างองค์กรลีนแบบนี้ จะเห็นว่าเริ่มต้นสีเขียวเข้มที่สุดเนี่ยอยู่ที่ผู้บริหารค่ะ เพราะการทำลีนควรเริ่มต้นที่ผู้นำผู้บริหารนั่นเอง ให้เริ่มจาก think lean แล้วถึง speak lean แล้วก็ act lean ให้ทีมงานดูก่อน แล้วต่อมาหัวหน้างานก็ทำการ think lean speak lean แล้วก็ act lean ในลำดับต่อมา หัวหน้าทีม หัวหน้ารายการผลิตก็ think lean speak lean แล้วก็ act lean จนมาถึงทีมงานที่เป็นพนักงานและ staff ก็ทำการ think lean speak lean แล้วก็ act lean สุดท้ายก็เป็นวิศวกรและแผนก support ต่างๆ ก็ทำการ think lean speak lean แล้วก็ act lean ทุกสิ่งทุกอย่างเหล่านี้จะสอดคล้องกันทั่วทั้งองค์กร และทำให้สร้างเป็นองค์กรลีนได้ค่ะ แล้วตอนนี้ทีมงานของคุณผู้ฟังมีลักษณะโครงสร้างองค์กรเป็นแบบนี้แล้วหรือยัง แล้วสามารถปฏิบัติงานตาม role and responsibility ที่กล่าวไว้ได้หรือไม่ รวมไปถึงความรู้ทักษะที่มีให้สอดคล้องกับการทำงานขององค์กรดังกล่าวแล้วหรือยัง ถ้าคำตอบคือยัง นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมบริษัทถึงยังต้องมีแผนกลีนอยู่ แผนกลีนเปรียบเสมือนครูฝึกค่ะ ครูฝึกที่จะช่วยฝึกให้ทุกคนทุกระดับชั้น สามารถ think lean speak lean แล้วก็ act lean ได้ทุกคน มาเปลี่ยนคำว่าพวกลีนกับพวกเรามาเป็นแค่พวกเรากันค่ะ เพราะในสุดท้ายแล้ว องค์กรที่เป็นองค์กรลีนได้ จะไม่มีแผนกลีน